สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทาง YouTube ด้วยนะครับผมครับ ก็สำหรับวันนี้ผมพาทุกคนมาอัปเดตนะครับ ต้นบอนนาด่างที่เราเจอ กันที่เดิมนั่นแหละครับผม ตอนนี้ถามว่า ยังมีอยู่ไหมยังเหลืออยู่ไหมบอกเลยว่ายังมีอยู่นะครับผม เท่าที่สังเกตดูตอนนี้น่าจะมีประมาณ หนึ่งต้น สอง สาม สี่ต้นนะครับผมที่ผม สำรวจดูคร่าวๆนะครับผม ที่ยังไม่ได้สำรวจดูก็น่าจะมีครับต้นเล็กๆอ่ะของเขานะครับผม ตอนนี้ก็กำลังสังเกตดูอยู่นะครับ ผมไม่ได้มาตรงนี้ค่อนข้างหลายวันนะครับน่าจะประมาณ สามสัปดาห์ได้นะครับผม ก็เจออยู่ด่างแบบ ลาย เยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า ประมาณไหนนะครับใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้ราคาก็ราคาเดิมนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ครับทุกคนนี่ก็เป็นลายแรกนะครับผมที่เราเจอกันวันนี้นะครับด่างประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็น อีกใบหนึ่งใบที่สองของเขานะครับผม แล้วก็ นู่นครับอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายให้ดู ตอนแรกวันนี้กะจะมาถ่ายให้ดูเฉยๆไม่ได้กะลุยนะครับผม อ่ะไหนๆก็มาแล้วก็จัดสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะด่าง ประมาณนี้เลยนี่ใบแรกของเขานะครับผมแล้วก็ อ่านี่อีกต้นหนึ่งเพื่อนๆดู อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็จะด่างประมาณนี้นะครับในกล้องมันอาจจะดู ด่างไม่ค่อยมากนะครับแต่ว่าไอตัวจริงเนี่ยด่างเยอะพอสมควรนะครับผม นะครับ จริงๆต้นเล็กๆเขาก็ด่างนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไม่รู้ว่ากล้องมันจะโฟกัสเห็นไหมนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับ ต้นเล็กๆของเขานะครับก็ มีความด่างอยู่เหมือนกันนะครับผม ครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับผมเจอแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ จะด่างเหมือนกันหมดน่าจะเป็นแม่เดียวกันนะครับเพราะว่าเขาน่าจะไหลมาแถวๆนี้นะครับก็เลยมารวมกันเป็นแบบนี้นะครับ นี่อีกด้วยนะครับผม อ่า คือ พวกนี้มันเป็น ด่างประมาณนี้นะครับผม ถ้ามีด่างขาวอยู่แถวๆนี้ผมบอกเลยว่า น่าจะ น่าจะออกด่างขาวเยอะเลยนะครับ นี่เพื่อนๆดู ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะลองเอาต้นด่างขาวที่บ้านผมมีนะ่ะลองเอามาลงไว้ตรงนี้เผื่อถ้ามัน ออก ด่าออกไหลด่างขาวมาเนี่ยก็อาจจะได้บอนนาด่างขาวกันเยอะเลยนะครับผม ผมมีบอนนาด่างขาวอยู่ต้นหนึ่งนะครับแต่แต่ว่าตอนเนี้ย มันไม่ด่าง มันเหมือนว่า ถ้ามันอยู่กับธรรมชาติมันน่าจะด่างดีกว่าอยู่กับผมนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับผม ไม่แน่ผมอาจจะเอามาลงดูแล้วก็ ถ้ามันออกด่างขาวเนี่ยผมอาจจะเอามาจำหน่ายให้เพื่อนๆในราคาที่ย่อมเยาอีกก็น่าจะเป็นได้นะครับผม อาจจะไม่แพง ถึงหลักหมื่นแต่ก็น่าจะอยู่ประมาณหลัก เท่าไหร่ดีอะเพื่อนๆหลัก หลักร้อยหลักพัน เต็มที่ก็พันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้ามันไหลมันออกมานะครับเดี๋ยวผม ไม่แน่อาจจะเอามา มาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับผมเผื่อ ว่าเขาจะออกมาแล้วก็ เราก็จะได้ด่างขาวกันนะครับผม ป่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปดูฝั่งนู้นเผื่อว่ามันจะมีนะครับวันนี้ก็พาลุยก่อน อ่าบอกเลยว่าไม่ได้เตรียมตัวมานะครับดู สภาพนะครับ ไม่ได้ใส่บูทแล้วก็กางเกงขายาวมาเลยกะว่าจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผม ก็สถานที่เดิมของเราก็คือสรุปแล้ว มีนะครับผม ยังมีอยู่ใครที่สนใจก็สั่งมาเลย เดี๋ยวถ้ามีคนสั่งมาเดี๋ยวผมจะมาจิ้มให้นะครับผม ตอนนี้ก็ให้เขาอยู่แบบ กลมกลืนกับธรรมชาติไปก่อนนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันเลยดีกว่า ครับเพื่อนๆตอนนี้ ผมย้าย ฝั่ง จากฝั่งนู้นนะครับมาฝั่งนี้ เนี่ย ข้างล่างเนี่ย เป็น ป่าบอนนะครับผม เยอะพอสมควรแต่ว่ามี สับปะรดด้วยนะครับผมก็เลย คิดว่า เดี๋ยวจะลงไปดูเผื่อจะเจอ สักหน่อยนะครับ มันเพิ่งขึ้นนะผมว่ามีสิทธิ์เจอบอกเลย นี่ครับเราจะไล่ไปจากตรงนี้เลยนะครับผม ผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับว่าที่รกๆแบบเนี้ยส่วนมากอ่ะมันจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วแล้วก็ ลุยกันเลยครับผม ตอนนี้ติดลมครับผมรอแป๊บ ก็ช่วยช่วยกันดูด้วยนะครับผมใครเห็น บางทีผมอาจจะถ่ายแล้วก็เลยไปก็ได้นะครับอาจจะไม่เห็น เฮ้ย เพื่อนๆทุกคนผมเจอนี่ เฮ้ยผมไม่เคยเจอนะเนี่ย อ่า ไม้ด่าง ไม้ด่างชนิดใหม่บอกเลยว่าสวยนะครับผม เฮ้ยผมไม่เคยเจอเนี่ย เขาเรียกว่า ทุกคนเคยเห็นไหมครับไอ้ต้นที่มันติดตามต้นดอกที่มันติดตามกางเกงเราอะ นี่เลยครับผม นี่เลย มันด่างแบบนี้นะครับดู ดูครับ เอ้ยด่างสวยนะเอางี้เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นปกติเขานะครับผม นี่อ่ะ นี่คือนี่คือต้นปกติเขานะครับต้นปกติเขาอ่ะจะเขียวแบบนี้เลย แล้วต้นที่ด่างที่ผมเจอตอนเนี้ยมันเป็นแบบนี้ครับผมนี่หนึ่งต้น สองต้น เอ้ยใบสวยมากเลยเพื่อนๆดูทุกคนดูเนี่ยฮะ แล้วก็นี่ต้นนี้บอกเลยว่าจัดมากอือหือ บอกเลยว่า สวยนะครับผม เนี่ยเนี่ยดู เฮ้ย อยู่ๆก็เจอ ต้น ดอกไม้นี่ด่างนะครับเดี๋ยวผมไล่ต้นดูก่อนว่าเขาเป็นต้นเดียวกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย นี่คือต้นปกติของเขานะครับผมเนี่ยไม่ด่างเลยเขียวเลยครับผมนี่ดู ดูดู นะครับเนี่ย โอ้โห แต่เป็นต้นเดียวกันนะครับ เป็นเหมือนเหมือนเอ่อเป็นเหมือนเครือครับผมไหลออกมาแล้วก็ตรงนี้ก็ด่างตรงนี้ก็ด่างตรงนี้ก็ด่างครับนี่นี่นะครับ เอ้ยสวยอยู่เพื่อนๆ ดู ได้อยู่นะครับเนี่ย เฮ้ยแจ่มเลย ครับต้นเขาก็ค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับผมเนี่ยดู จริงๆผมเดินมาแล้วก็พอดีหนามทิ่มนะครับก็เลย สะดุด เจอนะครับผมเอ้ยสวยนะเนี่ยทุกคนดู ใช้ได้เลยครับผมถือว่า ไม่เสียโอกาสเนาะมาหาบอนนาด่างถึงไม่เจอบอนนาด่างแต่ก็เจอ ไม้ป่าแปลกๆที่มันด่างนะครับผมนี่นะครับ โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะครับผม สรุปวันนี้เราก็เจอ เป็นหญ้าใช่ไหมฮะหญ้าที่แบบเดี๋ยวผมจะให้ดูดอกเขา เนี่ยฮะ เนี่ยครับดอกเขาจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเวลาเขา แห้งมา จะติดกางเกงเราเยอะนะครับผมแต่ว่าดอกเขาสวยนะครับ อันนั้นน่ะด่างเลย สวยนะครับผมสรุปแล้ววันนี้เราก็เจอไม้ด่างจาก ธรรมชาติ แค่หนึ่งชนิดนะครับนะครับผมถ้าไม่รวมไอ้บอนนาด่างที่ผมเจอ เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครที่หลงเข้ามาก็อย่าลืมฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ